ครับสวัสดีครับผมมาพบกัน เหมือนเดิมนะครับกับช่องพลายแบงค์ วันนี้เราก็พาสองหนุ่มออก เล็มหญ้านะครับ พี่น้องวันนี้ครับ อากาศยามเย็นครับ ปล่อยช้างลูกบ่าวสองเชือกกินหญ้านะครับ พี่บัวเงินก็เดินนำหน้าไปแล้วนะครับ แบงค์เราก็เดินตามหลัง หาพี่ไม่ได้เลยนี่โอ้ยเนาะ นะครับพี่บัวเงินไปถึงนู้นแล้วครับ ดูครับพี่บัวเงินมาเล็มหญ้า ช่วงอากาศเย็นๆนะครับวันนี้ บัวเงินกินหญ้าก่อนเลยนะครับ <coughs> ทางไหน ไปทางไหน มาแบ่งมานี่มา
ถ้าเขาจะคุณ
แบ่งมานี่มา แบ่งมา
เฮ้ย
แบ่งมานี่ให้ลูกมา ไปฝั่งคนละข้างมาตรงข้ามกันนะครับมา มาลูกมา เอา นี่ลูก ดูดูดู ดมอะไรดมอะไร โอ้ย พี่บัวเงินกินดื้อกินเฉยเลยนะครับ
เล็กเอาเล็กกินไป
เอา
บอกไว้แต่มันเฮิน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น จะเดินไปไหนอีก
เหยียบหญ้าเสียหมดเลยบอกไว้ยังไง
ให้กินหญ้าทำไมเดินเอาเดินเอาเหรอลูก อากาศยามเย็นนะครับ อยู่กับควานอ้วนเหมือนเดิม
ครับผม
ควานอ้วนควานอ้วน ควานมีแต่คนอ้วนๆนะครับ <laughs> จานแล้วก็อ้วนเหมือนกันนะครับ หน้าใครหน้ามันเลยนะครับ ให้กินหญ้าก็กินแต่หญ้าเนาะ อ้อยอยู่ต่อหน้าไม่กินเลยนะครับ
กินเนาะของเขาเนาะไม่ได้อนุญาตเนาะ
ของเขาเขาบอกว่าของเขาไม่ได้รับอนุญาตกินเริ่มมาให้กินแล้วครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยจะไม่หูควบเนาะ
เขาหูครับเขาหูว่า มันเป็นของเจ้าของเขาบ่กินครับ
ไม่ค่อยจะของเนาะ พี่บัวเงินนะครับ อีกขาหนึ่งก็เน็บง่าไว้โอ้ย สบายเลยวะ อุ้ยอุ้ย
น้ำใหญ่แล้วน้ำใหญ่แล้วว่า
ถอยลูก
เขากินเขากินบ่อน่ะเขากินบ่อ
แมง
ระเบียบเรียบร้อยมึงยังเฮือนหาหยังเขากินบ่นั่น
แมงไม่รู้เป็นไรนะครับเลือกแล้วเกิดหญ้านี่เนาะ
ก็กล้วยเขาเด้อนั่น
เลือกเขาดีเลยเนาะ เลือกหญ้าแต่คุณลูก เอาละ เห็นพี่เขากินไหมน่ะเห็นพี่เขากินไหม เออ สบายใจเลยนะครับ
กล้วยหน่อยก็เด้อนั่น
ถอยแบงค์ อันนี้ยืนอันนี้ ไม่ <laughs> สนใจอ้อยใครนะครับกินอย่างเดียวนะครับ
แหม ยาแบง
ลอยลอย <laughs> ลอยลอยอ้อยเขาอ้อยก็มีต้นเดียวเนี่ยถอยไปถอยไปมามามาถอยมา มาถอยมา เอา
พี่พวกกันเรากินบ่นั่น
เห็นพี่เขากินมาลูก เจ้าของหุ้นอยู่ โอ้ยเนาะ พี่เขาบัวเงินเขากินเนี่ยโอ้ยมารยาทเรียบร้อยโอ้ยนะครับ เบิ่งเพิ่นนี่ครับย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่ครับโอ้ยเนาะเบิ่งไปอีกแล้วไปอีกแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะถอยลูกถอยมา มา มานี่เลย โอ้ย เบิ่งเขายืนไปยังครับนิ่งครับ โอ้ยเนาะ พี่บัวเงินนี่กินเรียบร้อยดีนะครับผม ดูครับ ดูแบงค์เรา สายเหินครับ เหินทัวทีบด้วยครับไปทัวทีบเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห พี่บัวเงินกินนะครับเรียบร้อย
พวกกล้วยพันกินข้าวดอกบ่ได้บอก
เดี๋ยวครับขนาดต้นกล้วยต้นเล็กๆนะครับบัวเงินไม่กินนะครับ แต่จะเหยียบทิ้งให้ได้รู้ <laughs> เหยียบ
เออถอย ถอยเลยถอย
เหยียบ
ยกขา
เหยียบ
ยกขายกขาอย่ากล้วยมาถอย
ผมไม่กินครับแต่ผมเหยียบไปแล้ว
ถอยนู่น ยกขายก
<laughs> ยกไม่ได้ครับช่วงนี้ได้ฟิล
ยกขายก ยกยกยก ยกขายก ถอย เออนั่น
แบงค์เริ่มนิ่งแล้วนะครับ ในการเดินสำรวจเสร็จเรียบสับ ดูควานไปนั่งเฝ้าต้นกล้วยแล้วนะครับ <laughs> ต้นกล้วยเขาหักแล้วพี่น้อง <laughs> ผมบอกกินดอกแต่ผมเหยียบ <laughs> โอ้ย <coughs> คุณแบงค์เรากินครับ ตุยเลยครับผม นานๆได้ปล่อยกินหญ้ากับพี่บัวเงินนะครับผม วันไหนว่างเราก็มาปล่อยหญ้า เอ้ย ปล่อยช้างกินหญ้ากันประจำนะครับ <laughs> ยามว่างยามว่าง ยืนกินนะครับ หน้าไข่หน้ามันเลยนะครับ อร่อยจัง วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้ คงยังไม่ตกนะคืนนี้ ช่วงที่เราไม่ต้องการเนี่ย ชอบมาจังครับฝน ไอ้ช่วงที่เราต้องการ โอ้ย เม็ดหนึ่งกับบตกพี่น้อง มาพอดีช่วงท่วม <laughs> เป็นประจำทุกปีฝนแบบนี้ ควานไปนั่งเฝ้าเลยนะครับ กินเรียบร้อยดีมากนะครับผมบอกงั้น ไม่งั้นลูกชายนะครับดู <laughs> ไม่ได้ตีดีเลยครับจัดอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ